สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว พี่ติ๊กครัวบ้านสวนครับ มาเยือนถึงที่อีก
นี่ครับ
เมนูอะไรครับพี่
ราวนมครับราวนมวัวครับนี่ อืม
ราวนม
ใช่ครับใช่
อันนี้เป็น เป็นวัวใช่ไหม
เป็นวัว นี่เครื่องในเครื่องในอันนี้
ราวนมวัว อันนี้อะไรพี่เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าไข่ดัน
ไข่ดัน
ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ
ไข่ดันหรือไข่หลัง
ไข่ลังมั้งครับ
ไข่หลัง ไข่ดัน
นี่ก็เครื่องในครับเหมือนต้มแซ่บ
เครื่องในเนื้อ
เนาะ
เครื่องในเนื้อ ต้มแซ่บครับ
เดี๋ยวมาหมักดีกว่าเนาะนี่มีกระเทียมพริกไทยครับ
อันนี้ อันนี้ราวนมนี่จะทำอะไรพี่
ย่างหมักย่างก่อนย่างก่อน
หมักแล้วก็ย่าง
ใช่วันนี้เราไม่มีรากผักชีนะครับเลยไม่ได้ใส่นะ
ครับ
นี่รสดีไป
อือหือ มี
ชูรสหน่อยนะครับ
กระเทียมพริกไทย
ชูรสหน่อยใส่ใส่ให้มันนัวครับ
รสดี ชูรส ชูรสนี่ขาดไม่ได้จริงๆในครัวผมนะ
ขาดไม่ได้ ทุกเมนูครับต้องมีชูรสแล้วครับ
ครับ ถ้าเป็นครัวผมนี่ขาดไม่ได้จริงๆ ถ้าเป็นครัวแบบว่าไม่ไม่กินผงชูรสนะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ซอสนะครับซอส
ใส่น้ำตาลแทนเอา
มีงา
อะไร มีงาขาวครับลงไปอีก อ่ะโอเค นี่นะ อันนี้
เพิ่มรสดีหน่อยนึง
เพิ่มรสดีอีกแล้วเหรอพี่ เมื่อกี้ก็ใส่ไปรอบนึงแล้วนะ
หน่อยเดียวอ้าว
อ่ะโอเค
ขยำเลยใช้มือเลยนะครับล้างสะอาดแล้วอืม
เอาเลยเอาเลยครับ ครัวบ้านกินเอง เราปรุงสุกครับไม่เป็นไร คนกินดิบๆก็ยังมีพี่
ใช่ใช่
อ่า แต่ว่าเราเราปรุงสุกครับ มันไม่มีปัญหาแล้วครับ
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
อ่าน้ำตาลครับผม
หยิบใส่เลยเนาะ
หยิบใส่เลยพี่ อันเนี้ย ครัวเรามันบ้านบ้านอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา จัดไป
หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก็พอครับเนี่ย
โอ้โห ครับ หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงพี่ติ๊กบอกนะ พี่ติ๊กครัวบ้านสวนครับ เป็นอีกช่องหนึ่งช่องเล็กๆ <laughs> ก็ถ้าใครแบบว่า สนใจอาหารนะครับ เขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกพี่ติ๊กอ่ะ
ไม่ค่อยมีว่างครับ
เออ อ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเคแล้วครับเนี่ย
อ่ะ หมักไว้ อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นไหมพี่
แช่ก็ได้ครับ
แช่ก็ได้เหรอ
ได้
หรือว่าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้
ปล่อยแมงวัน
ปล่อยแมงวันนะ
เนี่ยเอาเอาจานครอบก็ได้อ่านี่
อ่า
เอาไม่มีแมงวันแล้ว
เอา เอาชามครอบไว้ โอเค เมนูต่อไปล่ะ
ก็นี่ก็จะต้มแซ่บครับเดี๋ยวเครื่องยังไม่มาครับ
ครับ เครื่อง
ขาดตะไคร้ครับ
ต้มแซ่บโอเค นะ มาดูหน้าตาของ พี่ติ๊กนะ จะได้ดูกัน นี่มาแล้วครับ ลาวนมย่าง
ดาวนุ่มเมียครับ
นะ
<laughs>
ว่าไป <laughs> ลาวนมย่างครับ
หอมแล้วกลิ่นหอมขึ้นแล้วครับ
โดย
หอมหมูกระทะตั้งนาน
พี่ติ๊กครัวบ้านสวน
กินหอมหมูกระทะ
ต้องทาอะไรอีกวะพี่
ไม่ต้องแล้วครับ
น่าจะกรึบๆดีแล้วเนี่ย
กรึบๆเลยครับเนี่ยกรึบ
โอ้ยลาวนม
แซ่บบ่
อ่า
เรานมคนหมดอายุไงคนแก่ก็เอา
อืม
นมหมดอายุแล้วเขาก็เลยใช้งานไม่ได้เขาก็เอามาย่าง
ของพี่หมดอายุยัง
ยัง
นี่ครับ
ยังไงพี่เจิดกินอยู่ทุกวัน
ครับผม
ยังยังยังไม่หมด
<laughs>
เอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยพี่ นั่นแหละ
อ๋อให้กินเลยนะครับโอ้ยังยังยัง
ไม่ไม่ นี่ไง
นี่เน้น
อันนี้วัวหรือว่าหมูพี่
หมูวัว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 
วัวฮะ
วัว
ร้อนอยู่
อันนั้นน่ะหมูแน่นอน
นมวัวนมวัว
แต่ว่ามัน
นี่วัวครับวัว
วัวเหรอ
มันไอ้นี่เยอะ
วัวเหมือนกัน เป็นไข่หลังมัน
ไม่ใช่หรอก
ไข่หลังของ
ซึ่งจี
มันไม่ได้หรอก
วัว
ซึ่งจีซึ่งจี
หาอีกแล้ว
ไข่หลังไข่หลัง
ซึ่งจีซึ่งจี
ไข่ดัน
อืม
นะ
ไข่ดัน
ไข่ดันเออใช่
ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าไข่ดันอ่ะ
อ่า
เอ่อ ท่านผู้ชมครับก็
ไข่ดันวัว
ก็ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะครับ
อันนี้ ผมว่ามันเป็นไข่หลังไข่หลังของวัว
แต่ผมว่าไข่ดันนะครับคุณพิติ๊กว่าไข่ดันนะครับ
ไข่ดัน เออ
เอาเหรอ
ไข่ดัน
ไข่ดัน
มันดันยังไง
จึ๊บจึ๊บครับ
มันดันยังไงเนาะ
นั่นยังไงต้องทำพุทธอ่ะลองทำดู
อ่า
นี่ครับนี่ครับคือเราไม่ให้สุกมากครับสุกแข็งครับ
เตาใหญ่ๆก็มีนะพี่
ไม่ไม่เอาครับ เอาพอพอดีครับ
อ๋อ
นี่
กินเอาพอดีกินคนเดียว
ไม่ได้สระผมเมื่อเช้า
ใช่ครับ
แหม
อันนี้ใช้เตาน้อยครับเตาเล็ก
ให้มันสุกก่อนอะไรเหรอให้มันสุกก่อน
ตอนแรกพุทธกินหมูกระทะไหมไม่กิน
เอาไปมาไว้ข้างใน
เมนูแรกมาแล้วครับผม
แล้วครับเรา
จานจานกินลุง
ย่างราวนม
นมครับ
โรงเรียนอ่ะพี่
เออดื้อ
ที่มี
กินขนมอะไร
อืม
ที่กดน้ำอ่ะ
เนี่ย
นี่
กินไหมเนี่ยขนมอ่ะ
แห้งไม่ได้ครับแข็งครับเอานุ่มๆครับ
ครับ
พี่จอมอย่าลืมน้ำแข็งนะ
เออ หนมร่วงหมดแล้วเนี่ย
ยอด โอ้โห
กรึบๆเลยครับนี่กรึบ
ชิมสักชิ้นนี่พี่
ดีเลย
ๆได้เลยได้เลยจัดเลย
ติดคอนะ
หมดหมดนี้ได้ไหมครับชิมคนเดียวเลย
ได้เลย
ไม่ได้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 
นี่นะ
เอาไว้ไกลจังวะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องน้ำจิ้มเหรอพี่
ไม่ต้องเลยครับ
เหรอ แสดงว่าหมักนี่โอเคแล้ว
ผมว่าเป็นน้ำจิ้มขมก็ได้นะแล้วแต่คุณจะกินนะครับ
อืม ครับ
กินได้หลายแบบแต่ผมว่าไม่จิ้มอ่ะมันได้อรรถรสมากกว่าเพราะเราหมักได้แล้ว
อร่อยว่ะเพื่อน สุกๆเอาไหม
ต้องลองต้องลอง
ไอ้ลุงจิตใจอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มอะไร
ไม่ต้องเลย
จริงเหรอ
อืม
อืม อร่อยจริงเหรอ ขนมหมดพุทธ
โอ้โห นี่คนข้างๆกองเชียร์
นี่
เดี๋ยว
หน้าตาจวดจวด
ยัง
โอ้โหไหนพี่
โอ้อีกชิ้นหนึ่ง อือหือ
มืออยู่นิ่งๆดิ ไอ้ลูก
นี่ครับ
อร่อยอยู่
เนี่ย
แล้วนมวัวอร่อยแน่นอน
โอ้โห
เอาไข่ดันไข่ดันเออ
อันนี้เขาเรียกว่าไข่ดัน แต่ผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไข่หลังครับ ไข่หลังของของวัวนะ อ่า เนี่ยนะ ไข่หลัง
หมูกระทะมันไม่ค่อย
อ๋อ
อันนี้ราวนมครับ ได้ชิมกันไปบอกว่าโอ้โหอร่อย
พอเลยบ่ ลองก่อน
บุ้ย เนี่ยครับ เหลือง น่ากินครับผม
เอาตัดผมให้เสร็จแล้วเหรอ
จวดจ้าด บุ้ย
อันนี้สุกแล้วเพื่อนอันนี้สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ มามามา
ไอ้วุ้นเส้นนี่ไม่มีใครกินเลย
นี่ใครเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวค่อยกินจะกินนะ
เชฟกระทะจวดครับผม
<laughs> แล้วใส่เสื้อใคร
ใส่เสื้อของของพี่รัฐ
เหรอ โอ้โห ลองชิมลองชิม ไม่ต้องเป่า เออ ไม่หั่นด้วย
เจนมาครับ
โอ้โห
กินข้าวแล้วน้องแฝด
เมนูที่สองครับก็ตามมา
นี่ครับมะขามขามเปียกวันนี้เราทำเปรี้ยวครับ
มะขามเปียก ครับผม
ตะไคร้ใบมะกรูด
มะนาวถามว่ามีไหมมี
มีครับแต่ใส่ให้แบบเพิ่มรสชาติขึ้น
อ่ามะมะขามเปียกเนี่ย
นี่
จะให้กลิ่นของมะขามครับ
ใช่นี่
แล้วก็
เราในเครื่องต้มยำเรา
มีเครื่องต้มยำนะครับก็จะมี
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหอม
หอม กระเทียม
หอมแดงแล้วก็กระเทียม
กลีบเดียวครับ
ครับ
ใส่เพราะผมไม่ไม่ใส่ก่อนนะครับเพราะ
ครับ
ถ้าเราใส่ก่อนคือมันจะรสชาติมันจะหายไปหมดครับเครื่องหอมเราเนาะ
ครับอันนี้คือ
คือเราต้มให้เปื่อยก่อน
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บครับผม ที่เหลือนี่ต้องใส่อะไรบ้างพี่
ใส่เกลือใส่ผงชูรสครับตอนนี้นี่เกลือเหยาะหน่อยเนาะ
นะ ครับ
พอ
เออ ความเค็มคงที่นะครับพี่ เกลือ
ดีครับ
รสดี
ดีใส่
ไม่พลาดอยู่แล้ว โอ้โหน้ำคือ
นี่เราปรุงได้เลยครับ
ต้มแซ่บนี่คือแบบว่าน้ำขลุกขลิกหรือว่าไงพี่ หรือว่าต้องเติมน้ำอีก
ก็ เติมน้ำอีกหน่อยครับ
อ๋อครับ
รสใส่ไปเนาะ
ผงชูรสเนี่ยคือแบบว่า เป็นตันครับเดือนหนึ่ง <laughs> รอเล่นครับ ไป ตักใส่ทัพพีมาโชว์หน่อยพี่
เครื่องปรุง
มันเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับ
เอามาโชว์ใกล้ๆเลย ติดกล้องไปเลย อ่า ครับผมโอ้โห ควันอุ่นๆครับนี่เป็นไง อันนี้คือกับแกล้มหรือกับข้าวพี่
ส่วนมากจะเป็นกับกับแก้มครับ
<laughs>
เพราะผมลดลดหุ่นอยู่ครับ
อ้าวเหรอโอ
ครับ
้
บางทีสองวันได้กินข้าวมื้อหนึ่งครับ
ครับ ที่เหลือนี่คือ ชิมได้เลยใช่ไหมพี่
ก็ เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
น้ำมันแห้งหน่อยเนาะเรา
อ่าเติม อ่าเติมน้ำอีกหน่อยครับ
เติมน้ำไปเลย
โอเคน้ำน้ำ
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาปรุงรสอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม
รอให้มันเดือด ปิดฝาไว้ก่อนครับสัก สิบนาทีครับได้กินแล้วครับ
ครับ อ่าชุดสองพร้อมเสิร์ฟ
นั่น
พี่ติ๊กบอก จัดไปพี่โอ้โห เหลือง แหมสุดยอด
จวดจวดครับ
โอ้ จวดชวด จัดไปครับพี่
อันเลยอันเลย
จัดไปครับพี่ติ๊ก ที่เหลือใส่อะไรพี่
นี่ครับ ไอ้
ผักชีฝรั่ง
ใบเลื่อย ใบเลื่อยผักชีฝรั่งครับใบเลื่อย
อ่าครับผม
ใส่ไปเลย
จัดไปพี่โอ้โห
อยู่ในนี้ไปเลย ใบโหระ
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้โหโคตรภูมิใจพี่อันนี้คือปลูกเองนะเนี่ยนะ
เนี่ย ปลูกเองครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้
เป็นไงโอ้ใบยังใหญ่อ่ะ
ใบใหญ่มากครับ
<laughs> สุดยอดครับพี่เดี๋ยว เอาใส่ชามมาเลย ชิมโชว์แบบไม่ต้องเป่านะพี่นะ
เป่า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 หน่อยก็ดีครับ
อะ
เดี๋ยวคนชิมจะไม่สบายครับ
<laughs> มาใกล้ๆพี่ ใกล้ๆพี่ โอ้โห
กรอบเลยเนาะ
โอ้โห ควันอุ่น
นี่เติมมะนาวครับสูตรผมจะไม่ใส่มะนาวก่อนนะครับ
ๆครับ
ใส่ทีหลัง
ใส่มะนาวก่อนมันเป็นไงพี่
มันจะขมๆครับ
มันจะให้ความขมใช่ไหม
ใช่ครับนี่หยดน้ำปลาหน่อยครับ
อืม ครับ พี่ชิมยังเนี่ย
โอเคเลยนี่สูตรเด็ด
นะ
เพิ่มความหอมของน้ำปลาครับ
อืม คือไม่ต้องใส่อะไรแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ต้องแล้วครับถ้าอยากใส่เติมพริกป่นได้
อ๋อ พริกป่นไม่มี
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ครับ
กินนี้ก็ได้
โอ้โห สุดยอดเลย
วันนี้เราไม่ได้ต้มแบบขมนะครับ
ควันอุ่นๆควันอุ่นๆครับ นี่ อุ้ย ชิมพี่
คนหน่อยได้ช้อนอยู่ข้างนอกหมดครับ
นะ อ่ะ เอานี่แหละ เอาแบบเนี้ย เอาช้อนใหญ่ๆ โอ้โห
ใส่เนาะ
ครับ
เป่าเป่าเป่าหน่อยเป่าหน่อย
ครับ
อืม
เป็นไง
นุ่มมาก
นุ่มใช่ไหมพี่อันนี้ต้มไว้นานมากแล้วครับ
มาก ประมาณครึ่งเกือบชั่วโมงครับ
ครับ เกือบชั่วโมง อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่พี่
ครึ่งครึ่งโลครับวันนี้ครึ่งโลครับ กับเราครับผม
เครื่องในเนี่ยนะ
กับเรา
กิโลเท่าไหร่พี่
กิโลละร้อยครับตลาดไทยครับ
ตลาดไทย
ถูกมากถูกมาก
ใช่ครับ ผมอยู่ใกล้ตลาดไทย พี่ติ๊กมาวันนี้ โอ้โห ผมยินดีมากเลย
จะได้ราวนมครึ่งโล
คือแบบว่า อ่า นั่นแหละ
เอาโอเคครับ
ตามที่เห็นครับ เพราะ อ่า ผมว่าเนี่ย อร่อยอร่อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ติ๊กสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ่า สวัสดีครับทุกท่านครับ